สวัสดีพี่น้องทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมแนวทางจ้า สวัสดีทาง FC ใหม่ FC เก่าด้วยจ้า มาพบกับแนวทางหวยลาวพัฒนาจ้า เนี่ยเป็นแนวทางของวันที่ 18 เดือน 11 พฤศจิกายน 2567จ้ามื้อนี้เป็นวันจันทร์เนาะจ้ามาพบกับแนวทางของแอดจอยตามเคยจ้า สำหรับลาวพัฒนาแอดจอยลงให้2สูตรเนาะสูตรแรกนี่คือ เด่นวิ่งรูด2ตัวสูตรเดิมสูตรหลักจ้าส่วนเม็ดเดียวนี่คือให้เด่นวิ่งรูดตัวเดียวจ้าลงให้2สูตรเพื่อนำไปเปรียบเทียบพิจารณากันเนาะจ้ามักแบบใดจังไดกะสูตรใดกะฝากนำไปเปรียบเทียบแล้วก็พิจารณากันอีกทีหนึ่งละค่ะเนาะเผื่อมีตัวมักตัวชอบคอยตามเนาะจ้า สำหรับผลแนวทางหวยลาวพัฒนาสูตรเม็ดเดียวของวันศุกร์ที่ผ่านมาจากวันที่15ให้ไปที่เด่น4วิ่งรูดสำหรับผลนี่คือผ่านไปเนาะ6ตัวคือ 8 9 5 1 3 6สำหรับแนวทางของเราผ่านไปทางบนทางล่างมันจะสำหรับสูตรเม็ดเดียวโอ้โห ก็ต้องขอโทษขออภัยพี่น้อง FC หลายๆเนาะ สำหรับวันที่18มื้อนี้ตามกันต่อลุ้นกันต่อจากกับแนวทางหวยลาวพัฒนาสูตรเม็ดเดียวจ้า สำหรับพี่น้อง FC ท่านใดที่เข้ามารับชมใหม่ๆเนาะจะถ่ายยังบ่ทันได้ติดตามอย่าลืมกดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้เพื่อจะได้บ่พลาดแนวทางต่อๆไปเนาะจะแนวทางดีๆมีให้กันได้ทุกวันจ้า บ่ว่าสิเป็นหุ้นจ้า หุ้นนิเคอิหุ้นฮั่งเซ็งหุ้นดาวโจนส์รอบปกติจะเจอกันทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์จ้ะแนวทางลาวพัฒนากาเจอกันทุกวันจันทร์วันพุธ แล้วก็วันศุกร์เนาะ แนวทางฮานอยเจอกันทุกวันจ้ะรัฐบาลไทยก็มีให้เส้นเดียวกันจ้ะสำหรับรัฐบาลไทย2วันที่ผ่านมาก็ถือว่าโอ้โหปัง สำหรับลาวพัฒนาเม็ดเดียวมื้อนี้ให้ไปที่เด่น0วิ่งรูดจ้ะสำหรับหวยลาวของเฮาสูตรเดิมเนี่ยก็เข้าแค่หลัง6ตัวเนาะสำหรับสูตรเดิมสูตรหลักเนาะจ้ะ สำหรับมือนี้ให้ไปที่เด่น0วิ่งรูดจะซ้ายวิ่งซ้ายรูดถามมักถ้าชอบนำไปวิ่งไปรูดได้จะจับให้เป็นแนวทาง8คู่จ้ะส่วนสูตรเดิมสูตรหลักยังเหลือเด่นอีกตัวแล้วก็ชุดกันอีกตัวเนาะ สูตรเม็ดเดียวนี่คือเลือกเอา0มาวิ่งมารูดจ้ะ ถ้าจับเด่นได้ก็คือปังเนาะจ้ะถ้าจับเด่นบ่ได้โอกาสพลาดก็ ค่อนข้างสูงเนาะ02 03 04 05 06 07 08 09จ้ะ สำหรับตัวเน้นจ้า ลาวพัฒนาเม็ดเดียววันนี้ขอเน้นไปที่08 02 03 05 สำหรับแนวทางหวยลาวพัฒนาสูตรเม็ดเดียวแนวทางของเฮามื้อนี้คือตามนี้เลยจ้าฝากนำไปเปรียบเทียบพิจารณาอีกทีหนึ่งละกันเนาะเผื่อมีตัวมักตัวชอบคอยตามเนาะจ้ามื้อนี้คอยมาปังๆละกันจ้าขอบคุณทุกการรับชมจ้าขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการกดไลค์กดคอมเมนต์ขอบคุณทุกๆกำลังใจจ้าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยหลายๆเนาะจ้าขอให้พี่น้องทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมแนวทางกับแอดจอยโชคดีเฮงๆปังๆรวยๆกันทุกคนทุกท่านจ้ะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนไว้ เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีจ้า